ฮั่นจียอนบินฉีดวัคซีนถึงอเมริกาเหน็บรัฐจ่ายภาษีทำไมต้องเสียเงิน ยี่สิบห้ากรกฎาคม หกสี่ นายอิสริยะภัทรมานพหรือฮั่นเดอะสตาร์ควงแฟนสาวซอจียอนนักแสดงบินไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ออกมารีวิวและระบายถึงความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยฮั่นโพสต์ภาพของตนเองคู่กับจียอนที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กทั้งคู่ไม่สวมหน้ากากอนามัยพร้อมโชว์เอกสารการได้รับวัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรกระบุว่า ทำไมกูต้องเสียเงินบินมาฉีดวัคซีนถึงที่นี่ภาษีก็จ่ายนะเว้ยวัคซีนดีๆก็ไม่มีให้เพียงพอความต้องการคนทั้งประเทศในขณะที่นี่คือเหลือย้ำอีกครั้งเหลือมีให้ฉีดเยอะเหมือนเซเว่นเลยจุดตรวจมีเต็มไปหมดมันคืออะไรครับแล้วพอจะออกมาพูดในพื้นที่ส่วนตัวก็จะฟ้องไปอีกไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาเวลาเรียงลำดับเรื่องที่ควรทำนะทำแต่ละอย่างเฮงซวยจริงๆชีวิตคนนะเว้ยอย่ามาหัวเราะขำตามคลิปสัมภาษณ์ไปวันๆควรแสดงจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ด้วยเงินเดือนที่ได้มาก็มาจากภาษีประชาชนนะครับลืมอะไรไปหรือเปล่าเวลาเห็นในคลิปต่างๆทำลอยหน้าลอยตาสุดจะทนคนอย่างมึงนั่นแหละครับพอฉีดเสร็จก็ปวดแขนแต่พอเห็นข่าวปวดใจดูแลตัวเองดีๆนะครับทุกคน ด้านจียอนได้โพสต์ภาพของตนเองที่แขนมีพลาสเตอร์ยาปิดไว้ระบุว่าได้ฉีดวัคซีนโดสแรกแล้วค่ะแต่เศร้าใจมากๆว่าทำไมการฉีดวัคซีนที่นี่มันอะไรจะง่ายขนาดนี้ตอนแรกหนูว่าจะรอฉีดที่ไทยเหมือนกันด้วยหนูเป็นคนต่างชาติการจองในระบบมันยังไม่มีและค่อนข้างยากกว่าคนไทยอีกแต่เห็นมีจองวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตอนตุลาคมก็ไม่ได้จองและไม่รู้ถ้าจ่ายจองชำระจะได้ฉีดตามเวลาที่แจ้งจริงไหมแต่ด้วยอาชีพของหนูหนูต้องเจอคนเยอะเวลาไปทำงานและหนูก็ไม่อยากให้รับเชื้อหรือแพร่เชื้อให้ใครหนูก็ไม่สบายใจกังวลและกลัวทุกครั้งเวลาออกไปทำงานถึงแม้ใส่แมสทำงานก็ตามหนูก็เลยปรึกษาพี่ฮั่นนานพอสมควรว่าควรไปฉีดที่อเมริกากันไหมซึ่งถ้าที่ไทยมีให้ฉีดเร็วกว่านี้หนูคงไม่บินมาหรอกค่ะอย่างน้อยมันก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้เพราะการที่มาที่นี่ก็ต้องใช้เงินส่วนตัวกันทั้งหมดซื้อตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมค่าอาหารและค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องใช้จนกว่าจะฉีดครบโดสใครอยากจะใช้เงินเยอะๆล่ะคะตอนนี้คือช่วงเวลาที่ควรจะดูแลและสนับสนุนคุณภาพชีวิตประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกนะคะไม่มีประชาชนความก้าวหน้าของประเทศก็ไม่มีส่วนใหญ่คนที่นี่ไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะนอกจากคนท่องเที่ยวพกแอลกอฮอล์ค่ะเป็นห่วงทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะถ้าเอาวัคซีนกลับได้อยากเอาไปแจกทุกคนเลยค่ะ โอ๊คอวยพรวันเกิดพ่อขอให้ได้กลับไทยในเร็ววัน ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นายพานทองแท้ชินวัตรหรือโอ๊คบุตรชายคนโตของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์รูปภาพของพ่อตนเองกำลังเล่นทักทายกับหลานพร้อมระบุข้อความบน เฟซบุ๊ก เพื่ออวยพรวันเกิดบิดาที่มีอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีเต็มในวันนี้ว่า คุณพ่อทักษิณ เจ็ดสิบสอง วี เอส พี่โทนี่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบสอง ปี คุณพ่อทักษิณของผม หรือคุณพี่โทนี่ของพี่น้องเพื่อนฝูงครับ ย้อนหลังไปเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว คุณพ่อผมในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ขณะเรียนปริญญาโทอยู่ต่างประเทศ อาจารย์และเพื่อนฝูง ตลอดจนเพื่อนร่วมงานที่ร้าน เค เอฟ ซี ไม่สามารถออกเสียงเรียกชื่อทักษิณได้สะดวก จึงพร้อมใจกันตั้งชื่อให้ใหม่ อันเป็นที่มาของชื่อโทนี่ในทุกวันนี้ ในวันที่อายุ เจ็ดสิบสอง ปี คุณพ่อทักษิณของผมยังมีหัวใจวัยรุ่น ไม่แพ้พี่โทนี่ที่เคยทำงานร้าน เค เอฟ ซี ในต่างแดน ไฟแห่งการเรียนรู้ของพี่โทนี่ยังโชติช่วง พร้อมที่จะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ นอกคอมฟอร์ตโซนที่ตัวเองรู้มาก่อนอยู่ทุกเมื่อ และยังมีความกระตือรือร้นที่จะได้พูดคุยกับคนรุ่นหนุ่มสาว และคนที่เปี่ยมความสามารถใหม่ๆ ไม่ต่างอะไรกับพี่โทนี่ในวัยเรียนรู้เลย ที่สำคัญคือคุณพ่อผมยังคงเป็นคนเดิมที่รักครอบครัว รักเพื่อน และรักประเทศไทย อยากให้ประเทศของเราเจริญก้าวหน้า ผ่านพ้นวิกฤตและอุปสรรคต่างๆ ที่คอยถ่วงความเจริญ ถ่วงคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวไทย ดังที่เราประสบปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ แน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงของอายุ มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลข แต่คุณพ่อทักษิณในวัย เจ็ดสิบสอง ปี มีความอ่อนโยน และเข้าใจความคิดเห็นของคนหลากหลายมากขึ้น ยอมหยุดพัก ปล่อยเวลาให้ทอดผ่าน ปล่อยวางในสิ่งต่างๆ ใจเย็น รอให้สังคมตกผลึก แล้วจึงค่อยร่วมเสนอแนะทางออกของปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไป ในท้ายที่สุดนี้ ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้คุณพ่อทักษิณ มีสุขภาพร่างกาย มีพลังในการคิดช่วยเหลือ แนะนำ และเป็นอีกหนึ่งความหวังให้กับคนไทยต่อไป ที่สำคัญที่สุด ขอจงอำนวยพร ให้คุณพ่อได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบกับครอบครัวที่เมืองไทยในเร็ววันนี้ครับ จากนั้นมีบรรดาแฟนคลับผู้รักนายทักษิณเข้ามาส่งคำอวยพรผ่าน เฟซบุ๊ก ของนายพานทองแท้เป็นจำนวนมาก ประชาชนยื่นหนังสือขอเปิดข้อมูลคตส.ทีมฟ้องแทนประยุทธ์ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสี่ นายอมรินทร์สายจันทร์ในฐานะประชาชน เข้ายื่นหนังสือขอใช้สิทธิตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ ปี สองห้าสี่ศูนย์ เพื่อขอให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีอำนาจหน้าที่และภารกิจในการเป็นศูนย์สารสนเทศ เพื่อการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีตรวจสอบอำนาจของคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคตส.ที่ดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าเป็นการปิดกั้นคุกคามการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนโดยให้เปิดเผยข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง คำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สามสิบสองทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม หรือประกาศคำสั่งฉบับอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งคตส.ที่มีข้อมูลรายชื่อคณะกรรมการ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ และข้อกฎหมายที่ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีในการออกคำสั่งหรือประกาศดังกล่าว สอง รายละเอียดเกี่ยวกับอัตราค่าตอบแทน เงินประจำตำแหน่ง เบี้ยประชุม หรือสิทธิประโยชน์อื่นใดที่คตส.ได้รับ อันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการ สาม มติคณะรัฐมนตรีในวาระที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้ง และการปฏิบัติหน้าที่ของคตส.ทั้งหมดทุกครั้ง สี่ รายงานการประชุมของคตส.ทั้งหมดทุกครั้ง นับตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้ง ห้า ข้อมูลสถิติการร้องทุกข์กล่าวโทษ หรือดำเนินคดีภายใต้การปฏิบัติหน้าที่ของคตส.นับตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้งจนถึงปัจจุบัน นายอมรินทร์กล่าวถึงการยื่นหนังสือครั้งนี้ ว่านายกต้องไม่ลืมว่ากำลังสวมหมวกหัวหน้ารัฐบาล และมีหน้าที่บริหารประเทศ การที่นายกใช้อำนาจแต่งตั้งคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมา ทำหน้าที่คอยสอดส่อง และเป็นตัวแทนไล่ฟ้องคนที่วิจารณ์ตัวเอง จึงไม่เหมาะสมดังนั้นต้องตั้งคำถามว่าได้ใช้อำนาจทำเช่นนั้นหรือไม่ และคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมามีใครบ้าง มีหน้าที่อะไรตามกฎหมายใด และมีการจ่ายค่าตอบแทนที่มาจากภาษีประชาชนหรือไม่ สืบเนื่องจากกรณีศิลปินแรปเปอร์มิลลิ ดนุภาคณาธีรกุล ได้รับหมายเรียกให้ไปรายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานดูหมิ่นนายกรัฐมนตรี และถูกเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ วิกฤตหนี้เอกชนเพิ่ม หนี้ครัวเรือนทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เหตุล็อกดาวน์ ยี่สิบห้ากรกฎาคม หกสี่ ดอกเตอร์อนุสรณ์ธรรมใจ อดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต กล่าวว่าจากการระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงควบคุมได้ยาก แม้มีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศบางส่วนไปแล้ว อาจทำให้เศรษฐกิจปี หกห้าถึงหกหก ขยายตัวได้ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงจะเกิดวิกฤตหนี้สินทั้งภาครัฐและเอกชน โดยกลุ่มธุรกิจที่จะมีปัญหาในการชำระหนี้มากที่สุด ได้แก่ กลุ่มธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจสปา และเสริมสวย กลุ่มค้าปลีกขนาดเล็ก ขนาดกลาง กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม กลุ่มธุรกิจสายการบินและการขนส่งคน กลุ่มธุรกิจสื่อ กลุ่มธุรกิจจัดงานแสดงสินค้าและงานอีเวนต์ต่างๆ กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และรับเหมาก่อสร้าง กลุ่มกิจการโรงเรียนและมหาวิทยาลัยเอกชนเป็นต้น ขณะเดียวกัน ฐานะทางการคลังของประเทศอ่อนแอลง โดยมีการก่อหนี้จำนวนมาก ทำให้สัดส่วนของหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ทะลุ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า ขณะที่สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี พุ่งทะลุ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ สิบแปด ปี เป็นผลจากการล็อกดาวน์ไร้ประสิทธิภาพและประสิทธิผล รายได้หดตัว ว่างงาน ส่วนใหญ่เป็นหนี้ผ่อนชำระที่อยู่อาศัยประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขสูงระดับนี้เข้าข่ายวิกฤตหนี้สินครัวเรือนแล้ว และตัวเลขหนี้ที่ปรากฏนี้ยังไม่นับรวมการเป็นหนี้นอกการกำกับดูแลของแบงก์ชาติและหนี้นอกระบบ ฉะนั้นตัวเลขหนี้ครัวเรือนทั้งระบบอาจทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดอกเตอร์อนุสรณ์กล่าวว่าเรื่องการเป็นหนี้และไม่สามารถชำระหนี้ได้ ขณะนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องการไม่มีวินัยทางการเงิน หรือก่อหนี้เกินตัว แต่เป็นเรื่องของการว่างงานและรายได้ลดลงมากกว่า ส่วนการปรับลดเพดานดอกเบี้ยก็อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดนัก เมื่อสถาบันการเงินไม่สามารถคิดดอกเบี้ยได้ตามความเสี่ยง สถาบันการเงินก็จะไม่ปล่อยกู้ เท่ากับผลักให้ผู้มีรายได้น้อย และฐานะการเงินอ่อนแอ ต้องไปกู้นอกระบบแทน เตือนปัญหาการผิดนัดชำระหนี้จะรุนแรงขึ้น จากโครงสร้างทางการเงินอ่อนแอของทั้งภาคครัวเรือน ภาคธุรกิจ และภาครัฐ เกิดขึ้นพร้อมๆกัน หากประเทศไทยยังต้องล็อกดาวน์เป็นระยะระยะไปเรื่อยๆอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า เราคงไม่สามารถมีเงินงบประมาณจ่ายชดเชยรายได้ไปเรื่อยๆได้ จำเป็นต้องขยับเพดานหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และดำเนินนโยบายการเงินผ่อนคลายเพิ่มเติมทุกมิติ มาริยาทนไม่ไหว โทษแต่ประชาชน เอ๋ปารีณาตอบกลับทันที ยี่สิบห้ากรกฎาคม หกสี่ ดาราที่ออกมาคอเอาท์ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน และวิพากษ์วิจารณ์การบริหารจัดการของรัฐบาล ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังมีอย่างต่อเนื่อง และรวมถึงการถูกตรวจสอบจากคณะกรรมการตรวจสอบ และดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคตส.ที่ส่งเรื่องไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดี โดยนางสาวมาริยาภูเลิศลาภ Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ออกมาโพสต์ ไอ จี Story เป็นคลิปที่เอ๋ปารีณาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับศิลปินดาราที่ออกมาคอเอาท์ ซึ่งช่วงหนึ่งได้พูดว่า เนี่ยสมเพชแทนที่จะโทษตัวเองกลับไปโทษรัฐบาล ดาราก็เหมือนกัน ด้านมาริยาได้เขียนกลับไปว่า ช่วงโทษประชาชน แทนที่จะมี solution แก้ไขปัญหา เบื่อ เซ็ง โมโห โกรธไม่ไหวแล้ว ซึ่งทำให้เอ๋ปารีณาไกรคุปต์ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ปารีณาไกรคุปต์ถึงมาริยากลับเช่นกัน โดยโพสต์ภาพของมาริยาและระบุว่า มาริยาโกรธ ถึงมาริยาคนสวย ปารีณาจะค่อยๆอธิบายสิ่งที่พูด เพราะเข้าใจว่ามาริยาเป็นคนไทยที่ฟังและพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ไม่ค่อยเข้าใจ ปารีณาได้ประณามทุกคน รวมถึงดาราที่เห็นแก่ตัว ไม่มีจิตสำนึก ไม่รับผิดชอบต่อสังคม โดยเฉพาะพวกจัดปาร์ตี้ ไม่ใส่แมส หรือเวลาต้องกักตัวไม่ยอมกักตัว ออกมาจูงหมา ซื้อกาแฟ ไปคลินิก ไปทั่ว วันนี้ยังคงมีดาราติดโควิดจากดารา โดยไม่เจตนา ไม่คิดว่าแค่ไม่ใส่แมส โกตีต้องติดโควิด หรือนาคอมติดโควิดจากใคร จึงวอนให้หยุดโทษพลเอกประยุทธ์ หยุดโทษกระทรวงสาธารณสุข แล้วหันมาดูตนเอง เข้าใจแล้วต้องโกรธพวกคนเห็นแก่ตัว ไม่ใช่ปารีณา solution ที่พยายามจะแสดงออกไป ก็คือจิตสำนึก ความรับผิดชอบต่อสังคม และหยุดเป็นส่วนหนึ่งในการแพร่เชื้อ หายโกรธยังคะ โกรธนานไม่สวยนะคะ โดยก่อนหน้านี้เอ๋ปารีณาได้ตอบกลับศิลปินดาราที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในเรื่องต่างๆ อาทิซีศิวัฒน์ที่ออกมาโพสต์ตั้งคำถามจนเป็นที่ถูกอกถูกใจชาวเน็ต หรือแม้แต่นุ้ยเชิญยิ้มที่ถูกระบุถึงอย่างดุเดือดเช่นกัน อุ๊งอิ๊ง ลูกทักษิณ ดีใจปีนี้ได้อยู่ด้วยกัน ตอบหลานกลับไทยเมื่อไหร่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ แพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ลูกสาวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ภาพบน เฟซบุ๊ก เป็นภาพครอบครัวที่อยู่ด้วยกันในสถานที่ต่างๆ อวยพรเนื่องในวันเกิดของพ่อ ระบุว่า Happy Birthday คุณพ่อและคุณตาสุดที่รักของลูกๆหลานๆ ปีนี้เราได้มาอยู่ด้วยกันหลายวันเลย ขอให้พ่อมีความสุขมากๆ ทั้งกายและใจนะคะ อย่างที่หลานๆชอบถาม เมื่อไหร่คุณตาจะกลับบ้านกับพวกเราคะ ถามบ่อยจนน้าอิงตัวแสบหันไปแกล้ง กลับพร้อมพวกเรานี้แหละ ทุกคนอ้าปากค้าง ตะโกนเย่เย่ ชูมือขึ้นกันใหญ่ จนน้าทางนี้อึ้ง เล่นไม่ออกไปต่อไม่ถูก น้ำตาจะไหล อยากให้พ่อรู้ว่า ไม่ว่าจะยังไง พ่อก็ยังมีความรักที่แท้จริงรอพ่ออยู่ที่บ้านเสมอ พวกเรารักคุณตามากๆนะคะ ขอบคุณที่ทำเพื่อพวกเราเสมอค่ะ เช่นเดียวกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีน้องสาว ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว อวยพรวันเกิดพี่ชาย ระบุว่า สุขสันต์วันเกิด ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ พี่ชายที่แสนดี และพี่ชายที่รักของน้อง เวลาผ่านไปอีกปีแล้วนะคะ ที่น้องได้มีโอกาสอยู่ร่วมงานวันเกิดพี่ แม้ปีนี้จะเป็นปีที่ทุกคนหดหู่ใจ ใจกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็เป็นปีที่ทำให้พี่ได้มีโอกาสอยู่ร่วมกับลูกๆ และหลานน้อย อย่างอบอุ่นในวันเกิด ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพี่มีความสุขสดชื่น มีรอยยิ้มในทุกวัน ไม่เหมือนพี่ทักษิณอายุ เจ็ดสิบสอง แต่เป็นพี่โทนี่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันเกิดปีนี้น้องก็ขอให้พี่ชายของน้องมีความสุข สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเช่นนี้ตลอดไป มีพลังกายพลังใจที่ดี เพื่อที่จะมีแรงช่วยเหลือ หรือทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไปนะคะ รักและเคารพพี่เสมอค่ะ นอกจากคนในครอบครัวแล้ว Facebook ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เอฟ ซี ซึ่งเป็นแฟนคลับของพี่โทนี่ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันเกิด โพสต์ภาพของรถเข็นหลายคัน ที่มีอาหารผลไม้น้ำดื่ม ติดป้ายอวยพรวันเกิด ระบุข้อความว่า วันเกิดดอกเตอร์ทักษิณปีนี้ แฟนคลับของโทนี่ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ส่งความสุขให้กับทุกท่านในยามยากเราได้เหมารถเข็นของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาแจกพี่น้องประชาชน ย่านถนนราชดำเนิน บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย รู้สึกดีใจที่เห็นพี่น้องประชาชนอิ่มอร่อยกัน และหลายท่านก็ยังได้อวยพรในวันคล้ายวันเกิดของดอกเตอร์ทักษิณในวันนี้ด้วยค่ะ